วันนี้เราจะทำเปียกสาคูใส่ข้าวโพดเนาะ นี่ก็ก่อนก็คิดว่าน่าจะได้แล้วเนาะ โอ้ยังมียังมีบางเม็ดยังไม่สุก งั้นเดี๋ยวก็ต้องรอ รออีกนิดหนึ่ง ให้เขาอ่า เม็ดเขาแตกดีทั่วก่อน มันจะได้ไม่ ไม่หนึบหนึบเนาะ เม็ดสาคูเขาสุกทั่วก่อน ให้สุกใส รออีกนิด รอให้เขาใสอีกนิดหนึ่ง ก็สุกใสดีแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือ ถึงจะใส่ข้าวโพด จะทานคู่กับกะทิสดเนาะ นี่ใส่ข้าวโพดแล้วค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือใส่น้ำตาล ขนมหวานนี่จะขาดเกลือไม่ได้เลยอะ ถ้าขาดเกลือมันจะไม่กลมกล่อม ถึงมันหวานก็เหมือนไม่หวานเนาะ ถึงจะมันก็เหมือนไม่มัน นี่เห็นไหมคะ ข้าวโพดเน้นๆเลยค่ะ เม็ดสาคูเราก็สุกใสดีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะ ทำกะทิสดแค่ตั้ง เอากะทิตั้งไฟพอสุกเนาะ ใส่เกลือนิดหน่อย เอาไว้ราดคู่กับ อ่า ตัว ตัวเปียกสาคูนะคะ หรือบางคนไม่ชอบกะทิก็ไม่ ไม่ต้องราดก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบเนาะ แต่พอนะต้องใส่เพื่อความหอม ความมัน ความหวาน ยิ่งเป็น อ่า กะทิที่เราคั้นเองเนาะ กะทิที่ทำจาก อ่า มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมอ่ะจะทั้งหอมทั้งหวาน น่ากิน แล้วก็ใช้น้ำมะพร้าวนั่นแหละเอามาคั้นกะทิ ช่วยเติมความ ความหอมและก็ความหวานมากยิ่งขึ้น ประหยัดน้ำตาลเนาะ นี่นะคะ ส่วนที่เป็น อ่า กะทิ ใช้กะทิสดเนาะ แค่เราตั้งให้มันร้อนหน่อยนึง ใส่เกลือไปนิดนึง แต่ไม่ต้องถึงกระแตกมันนะคะ เพราะว่าแค่ให้กะทิมันสุกมันจะได้ไม่เสีย เผื่อเราทานไม่หมดในมื้อเดียวอาจจะไว้ทานตอนเย็นเนาะ ก็ตั้งไฟให้สุกซะหน่อย ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย พร้อมทานค่ะ นี่ของเราเรียบร้อย น่าทานไหมเอ่ย เปียกสาคู ใส่ข้าวโพด ดูสิคะข้าวโพดเน้นๆค่ะ เม็ดสาคูสุกใสกำลังดีไม่ถึงกับเละเนาะแค่พอสุกใส น่าทานมาก อันนี้ข้าวโพดที่เหลือ เพราะว่าพอซื้อมาถุงนึงเขาไม่แบ่งขายเป็นเป็นฝักนะเราใช้พอทำหน่อยเดียว ก็ใช้ฝักเดียวแล้วฝักมันใหญ่ด้วยดูดิ ก็เหลืออีกสอง อันนี้นึ่งไว้ละเผื่อไว้ทำขนมเหลือไอ้ตัวตัวเล็กเขาจะทานแบบนี้ก็ได้เนาะ นี่มันก็สุกเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานแล้วด้วย ก็ทำแค่หน่อยหนึ่งฝักมันก็เหลือเฟือดูดิ ฝักเดียวโอ้โหข้าวโพดนี้เน้นๆเลยอะแทบจะไม่เห็นตัวสาคูเลย มานะคะ มาทานด้วยกัน รับรองความหอมหวานอร่อย มาเด้อมาเด้อ